วันนี้ 14 เมษายน 2555 เรากลับมาสุโขทัยแล้วก็เป็นวันสงกรานต์ด้วย ก็เลยถือโอกาสได้ จะมาปล่อยปลาดุก2ตัว ให้เขาเป็นอิสระให้มีความสุขรับวันปีใหม่สงกรานต์แล้วก็ ให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญร่วมกัน เราตั้งชื่อ ปลาดุกด้วยนะ <laughs> ก็วันนี้นึกถึงท่านพี่ฮิตเลอร์ขึ้นมา ก็เลย นำขนมปังเยอรมันไปถวาย แล้วก็วันนี้ปลา2ตัวนี้ก็จะอุทิศบุญให้ท่านด้วย ก็ขอให้มีความสุขมากๆ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ไปแล้วเห็นไหม <laughs> มีความสุขมาก เราตั้งชื่อว่าแองเจล่ากับเบียกิต เป็นชื่อเยอรมัน แองเจล่ากับเบียกิตก็ ตอนนี้ได้รับอิสรภาพแล้ว ผลบุญกุศลนี้ก็ขอให้สำเร็จแก่ทุกท่านแล้วก็ ท่านพี่ฮิตเลอร์และบริวารด้วยขอให้มีความสุขกันมากๆ